ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการนะคะ ผ่านทาง YouTube RMUTP Live เราผลิตรายการกันโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ ค่ะ และก็ในวันนี้นะคะ ก็เป็นโอกาสพิเศษ เรามีเด็กๆนะคะ จากสาขาวิชาเทคโนโลยีอาหาร คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มาร่วมพูดคุยกันในรายการ เพราะว่าเด็กๆนะคะ เพิ่งได้รับรางวัลชนะเลิศมาจากการประกวดนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์การพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร แปรรูปอาหารที่มาที่ไปนะคะ แล้วก็ทำอย่างไรน้องๆถึงได้รางวัลชนะเลิศนะคะ จากการประกวดนี้มาวันนี้เรามาพูดคุยกันในรายการ โดยผลิตภัณฑ์ในวันนี้ของเราก็คือกระเจี๊ยบเขียวผงโรยข้าวนะคะ เรามารู้จักน้องๆกันก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันทีละคนนะคะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ มินพิชยาลุงจางค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ เรียนอยู่คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์สาขาเทคโนโลยีอาหารค่ะ เออที่สนใจเรียนสาขานี้นะคะ ก็เพราะว่าตัวหนูเองอะค่ะจบจากสเอ่อสายวิทย์คณิตมา แล้วรู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบอาหาร แต่ก็ไม่อยากเรียนอาหารจ๋า ก็เลยมาเลือกที่จะมาเรียนคณะเทคโนโลยีอาหารค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เรียนเอ่ออาหารโดยตรงหรือว่าวิทยาศาสตร์โดยตรงค่ะ เราแบบเรียนร่วมกันค่ะ
ค่ะ
อ่ะก่อนเลยค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปูนะคะ นางสาวพินิกุลทิมค่ะอ่าเรียนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะคะ เรียนที่คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะ สาขาเทคโนโลยีอาหาร ที่เลือกเรียนสาขานี้เพราะรู้สึกว่าสาขานี้น่าสนใจค่ะ แบบดูน่าเรียนดูแบบดูแบบน่าศึกษาเรียนต่อ แล้วก็ตรงสายที่เรียนแล้วก็บวกกับพ่อกับแม่สนับสนุนให้เรียนสาขานี้เพราะว่าดูไปได้ไกลก็ทำงานได้หลากหลายหลายด้านด้วยค่ะ
อ่าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโฟนนะคะ นางสาวปนัสยาชาวกรุงเก่า กำลังศึกษาอยู่ที่คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะ สาขาเทคโนโลยีอาหาร ที่เลือกเรียนสาขานี้เพราะว่าหนูไม่ได้ชอบทำอาหารมากขนาดนั้นค่ะ ก็เลยแบบอยากให้มีความเป็นวิทย์มากขึ้น ก็เลยแล้วก็ชอบทำแลบด้วยค่ะ ก็เลยเลือกเรียนสาขานี้ค่ะ
แต่ก็ยังทำอาหารอยู่ดี
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮาน่า ณสุดา เลาะหมัดค่ะ เอ่อคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์สาขาวิชาเทคโนโลยีอาหารค่ะ ที่เลือกเรียนสาขานี้นะคะ ก็มีพี่สาวแนะนำมาค่ะ แต่ว่าพี่สาวเนี่ยแนะนำเป็นบริหารธุรกิจ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกชอบการบริหารมากขนาดนั้น ก็เลยเห็นว่ามอนี้มีคณะเทคโนโลยีอาหารก็เลยสนใจที่จะเข้ามาศึกษาเรียนที่นี่ค่ะ
อย่างน้องฮาน่าก็เป็นเดือนของคณะใช่ไหม
ดาวค่ะ
อ่าเออเป็นดาวเป็นดาวอย่างน้องฮาน่าก็เป็นดาวของคณะนะคะปีไหนปีไหน
ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
อ่าค่ะ
สวัสดีครับ วุฒิชาญวุฒิ อิทธิชาตินันท์นะครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สองนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ เรียนอยู่ที่คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะครับ สาขาวิชาเทคโนโลยีอาหารครับ ก็คือเหตุผลที่เลือกเรียนที่สาขานี้แล้วก็คณะนี้มหาวิทยาลัยนี้ก็คือเห็นผลงานจากอาจารย์ศิษย์เก่าที่นี่ครับ ก็คือเป็นอาจารย์ที่สอนจากสถาบันเก่าครับ ก็คือมีผลงานมีอาชีพที่มั่นคงครับ มีความรู้ที่แน่น รวมถึงศักยภาพของสาขานี้ครับ ว่ามีการเรียนการสอนที่แน่วแน่ครับ แล้วก็ข้อมูลแน่น
อย่างของน้องวุฒิก็ตอนนี้ทำหน้าที่อะไรในคณะนะคะ
ตอนนี้นะครับดำรงตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษาครับ
มีตำแหน่ง อ่า
ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
อ่าค่ะตอนนี้เด็กๆก็กำลังศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะอยู่ชั้นปีที่สอง
ใช่
ใช่ไหมคะเป็นไงบ้าง
ก็ทุกอย่าง
เรียนเป็นไงบ้าง
ราบรื่นดีค่ะ
ราบรื่น
ก็สนุก่ค่ะ
ใช
เพราะว่าอาจารย์ที่สาขาเนี่ย คือสอนคือ
แฮป
แฮปปี้
ใช
happy เป็นกันเอง
่
ก็คือไม่
สุดๆเลยค่ะ
สุด
ได้คิดว่าเป็นลูกศิษย์นะ คิดว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นลูกเป็นหลานอะไรเงี้ยเป็นพี่เป็นน้อง
อ่า
ไม่เครียด
กัน
อ่าโอเคก็
เรียนสบายๆค่ะ
อยากจะฝากคุณผู้ฟังนะคะเผื่อนะคะมีน้องๆหรือว่าใครที่สนใจกำลังมองหาที่ศึกษาต่อระดับชั้นปริญญาตรีนะคะก็ทางสาขาเทคโนโลยีอาหารคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครก็เปิดรับสมัครนักศึกษาอยู่นะคะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็หวังว่าจะได้มาเรียนร่วมกันที่นี่นะคะเอาล่ะค่ะคราวนี้เรามาพูดคุยกันถึงตัวผลิตภัณฑ์นะคะกับกับการที่เราได้เข้าร่วมในโครงการพูดถึงเรื่องแรกกันเลยดีกว่าพูดถึงในเรื่องของตัวกระเจี๊ยบเขียวผงโรยข้าวนะคะตัวนี้เนี่ยเด็กๆเนี่ยมีระยะเวลาในการคิดค้นในการพัฒนาสูตรเป็นมาเป็นไปอย่างไร
อ่าได้เลยค่ะ
ใครสะดวกตอบดีทีเรื่องนี้
อ่าได้ค่ะเดี๋ยวหนูเป็นคนตอบนะคะระยะเวลาในการทำนะคะก็ประมาณสามถึงสี่วันค่ะเอ่อคือก็เราก็รู้คร่าวๆว่าเราจะไปกันที่ไหนอ่าพอเรารู้สถานที่ว่าเราจะไป ที่นั่นนะคะเราก็มีการเบื้องต้นนะคะเราก็มีการสืบค้นข้อมูลว่าที่ตรงเนี้ยเนี่ยเออเป็นยังไงมีอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างค่ะหรือไม่ก็เออแล้วก็มีสอบถามรุ่นพี่ปีก่อนที่เขาเคยไปแล้วก็มีปรึกษาอาจารย์ค่ะเราได้ไปเข้าร่วมกิจกรรมนะคะเมื่อวันเสาร์ที่สิบห้าพฤศจิกายนที่อุทยานธรรมชาติสิริรุกขชาติค่ะมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาค่ะ
ใช่
ซึ่งก็เป็นสวนสมุนไพรใช่ไหมคะที่มีสมุนไพรนานาชนิด
ใช่
อ่าเราได้ไปทำการศึกษาดูงานกัน
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะที่เราได้ไปก็คือตลาดน้ำคลองลัดมะยมค่ะ แล้วก็ไปดูว่าตลาดเนี้ยค่ะมีเขาขายอะไรกันบ้าง มีผักผลไม้อะไรบ้าง แล้วก็ที่เราเห็นเด่นๆเลยนะคะก็คือกระเจี๊ยบเขียวค่ะ เพราะว่าแม่ค้าทุกคนเนี่ยค่ะขายกระเจี๊ยบเขียวแล้วก็ขายในราคาที่ไม่ได้แพงมาก จับต้องได้ค่ะ เราก็เลยเล็งเห็นว่ากระเจี๊ยบเขียวตัวนี้น่ะค่ะมันอาจจะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์มาทำเป็น product อื่นได้ลักษณะของกระเจี๊ยบเขียวอะค่ะมันมีความเป็นเมือกใช่ไหมคะบางคนอาจจะไม่ชอบทานกระเจี๊ยบเขียวเพราะว่ามันเป็นเมือกเราก็เลยรวมกันแก้ปัญหาว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงเพื่อให้กระเจี๊ยบเขียวของเราอะค่ะไม่เป็นเมือกเราก็เลยเราก็เลยคิดค้นเป็นกระเจี๊ยบแผ่นขึ้นมานะคะตอนแรกเราจะทำเป็นแผ่นแต่แบบพอทำไปทำมาก็แบบเจออุปสรรคมากมายแผ่นแตกบ้างแบบไม่ขึ้นรูปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยช่วยกันแก้ปัญหากันในทีมแล้วก็มีอาจารย์บ้างแล้วก็ปรึกษาอาจารย์จนได้เป็นกระเจี๊ยบเขียวผงโรยข้าวค่ะเรานำเอากระเจี๊ยบแผ่นของเราที่แตกรูปอะค่ะเราลดฟู้ดเวสต์เราก็เลยนำกระเจี๊ยบที่มันแตกรูปมาบดละเอียดแล้วก็ปรุงรสตามที่ต้องการค่ะ
อ่าค่ะ ซึ่งแนวคิดในการทำกระเจี๊ยบแผ่น เราก็มีต้นแบบที่มองมาก็จะคล้ายๆในส่วนของ
ใช่
สาหร่
สาหร่าย
สาหร่ายแผ่น
าย
สาหร่าย
อบ
ใช่
ใช่ใช่ค่ะใช
กรอบใช่ไหมคะอ่า เราก็มีการนำมาประยุกต์ใช้กับกระเจี๊ยบเขียวของเราที่เป็นพืชผักที่ให้ประโยชน์ทางสมุนไพร
่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วในเรื่องของขั้นตอนในการทำเราก็จะต้องมีเรื่องของการทดลองสูตร
ใช
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
่
จุด
ใช่
ใช่ค่ะ
เด่นจุดเด่นของสูตรในการทำกระเจี๊ยบเขียวผงโรยข้าว
อ๋อโอเคค่ะจุดเด่นนะคือคือเราจะใช้กระเจี๊ยบเขียวเป็นหลักค่ะ
คืออะไรเอ่ย ค่ะ
ใช่แล้วเราก็เสริมผักหวานลงไปค่ะใช่กระเจี๊ยบเนี่ยค่ะมีสรรพคุณหลากหลายมากค่ะช่วยลดน้ำตาลในเลือดช่วยต้านอนุมูลอิสระส่วนผักหวานนะคะมีโปรตีนแคลเซียมและเป็นใยอาหารค่ะเราเลยนำมาแปรรูปเป็นผงโรยข้าวกระเจี๊ยบเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยค่ะเด็กส่วนมากมักจะไม่ค่อยกินผักค่ะมักจะเลือกทานเราเลยเราเลยจะหาผลิตภัณฑ์ที่รู้สึกว่าสามารถทานได้ทานได้กับข้าวได้หรือทานได้กับอย่างอื่นได้ให้รู้สึกว่าอร่อยและมีโปรตีนด้วยค่ะ มีแบบคุณค่าทางโภชนาการใช่แล้วก็เหมาะกับยุคใหม่ด้วยค่ะในการแบบกินเลือกกินในการทานง่ายรวดเร็วอะไรอย่างนี้ค่ะใช่
อืม แล้วก็เพิ่มมูลค่าของกระเจี๊ยบเขียว
ใช่ให้กับอาหารใช
นะคะเกษตรกรผู้ปลูกกระเจี๊ยบเขียวนะคะสามารถที่จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการนำกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่
่ ใช่ ใช่ ใช่
เชิงพาณิชย์
ใช
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี
่
เอ่อ การตอบโจทย์สำหรับเด็กๆรุ่นใหม่ที่
ใช่ค่ะใช
ใช่
ชอบขนม
่ ใช
ใช่
มากกว่าที่จะกินผักสด
่ ผักพวกผักใช่
ใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก แล้วในส่วนของการมีรู้แล้วว่าจุดเด่นคืออะไร ต่อมาเราเอามาต่อยอดพัฒนาสูตรอย่างไร
หนูนะคะตั้งใจจะพัฒนาสูตรให้แบบไปทางสุขภาพมากขึ้นอาจจะมีการเพิ่มไฟเบอร์หรือลดโซเดียมลงค่ะ
อ่า
เพื่อให้อร่อย
อ่าอร่อยด้วยสุขภาพดีด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าโซเดียมเนี่ยมันมีผล
โดยไม่ต้องเพิ่มโซเดียมใช่ ใช่ค่ะ
ใช
กระทบกับสุ
ใช่
่
ขภาพร่างกาย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ อ่า อย่างที่ได้คุยกันในรายการ แมคโครวิท by ครูชมบีอยู่บ่อยๆนะคะ ปริมาณโซเดียมสูงเนี่ยมีผลต่อเรื่องของอวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะ ก็ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เขาอยากจะลดละเลิกกันในเรื่องของโซเดียม
ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะ แล้วก็พอพัฒนาต่อยอดสูตรแล้ว แล้วเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ตอนนี้นะคะอาจจะมีแค่แบบว่ารสชาติ
ก็
original ของเรา
ใช
อ่
ดั้งเดิม
่
า
ใน
ค่ะ
อนาคตข้างหน้าเราอาจจะเพิ่มเป็นรสต้มยำรสบาร์บีคิว
เออมาทำอื่นใช
เพิ่มขึ้นเป็น่รสหลายๆรสชาติค่ะ
เรื่องรสชาติเราก็จะเลือกหรือเราสนใจโดยดูอะไรเป็นหลัก เราถึงคิดว่ารสนี้น่าจะทำ
ด
รูสนี้น่าจะทำ
จากการที่บริโภคของผู้คนค่ะว่าแบบผู้คนชอบกินอะไรมากที่สุดชอบทานอะไรมากที่สุดแล้วในตลาดเนี่ยมีแบบทำขายอะไรมากที่สุดค่ะ
อ่า เราก็จะเลือกรสชาตินี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
มาเป็นตัวเลือก
ใช่ค่ะ
แล้วมีรสชาติแปลกๆใหม่ๆบ้างไหมคะ สำหรับ
อืม
เด็กๆวัยรุ่นสมัยนี้ที่ชอบ
จะยังไม่รู้เปล่า
ยังไม่
หม่าล่า
หม่า
อา
อ่
ล่า
ก็
ก็ได้
าก็น่าสนใจค่ะใช
อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ
อ่า หม่าล่า
่
อาจจะมีกระเจี๊ยบเขียวผงโรยข้าวรส
ใช่
ใช
หม่าล่า
ค่ะ
่ใช
เพิ่มขึ้นมา
่
นะคะ อ่ะ แล้วคราวนี้เนี่ยพอเด็กๆได้ทำงานผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้ว ในส่วนของขั้นตอนการทำเนี่ย เราดึงความรู้ที่เราเรียนกับสาขาเทคโนโลยีอาหารออกมามากน้อยยังไง แล้ว แล้วดึงอะไรออกมาบ้าง
เอ่อจากที่ได้เรียนมานะครับได้ดึงเหล่าวิชาที่เรียนในสายเทคโนโลยีอาหารนะครับที่มาทำ product กระเจี๊ยบผงโรยข้าวนะครับก็คือวิชาแรกเลยก็คือเป็นวิชาแปรรูปอาหารครับก็คือกระเจี๊ยบเขียวที่จะผ่านกว่าจะมาเป็น product นี้นะครับก็คือเราต้องเลือกวิธีการทำแห้งที่เหมาะสมเพื่อสีแล้วก็ texture เนื้อสัมผัสที่แบบยังโอเคครับเวลาทำผลิตภัณฑ์ออกมา แล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็คือวิชาการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารครับ ก็คือได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ผู้สอนรายวิชาครับ แล้วก็จากอาจารย์หลาย ๆ ท่านด้วย แล้วก็จากอาจารย์ที่สอนวิชาแปรรูปก็
อา
ที่อัดรายการนะครับ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ พอได้ออกมาเนี่ย อีกหนึ่งรายวิชาที่คิดว่ามีความสำคัญเช่นเดียวกัน ก็คือเรื่องของการ sensory
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็เรื่องของการ การตรวจสอบคุณภาพ จะมีการทดสอบทางประสาทสัมผัส แล้วก็มีการใช้อุปกรณ์เครื่องมือในการตรวจสอบคุณภาพเบื้องต้น เห็นควรว่ายังไงบ้างกับวิชาที่เราเรียน
เห็นด้วยนะคะ เราอาจจะไปศึกษาดูว่าไอ้กระเจี๊ยบเขียวของเราเนี่ยค่ะแบบอยู่ได้ระยะเวลาในการเก็บรักษาอยู่ได้เท่าไรเราก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าจะต้องแบบว่าควบคุมความชื้นหรือปริมาณอะไรยังไงอะค่ะ
ใช่
อ่า แล้วก็จะมีการศึกษาดูอายุการเก็บ
ใช
ใช
นะคะ ตรวจส่อ่บปริมาณความชื้น moisture content ดูค่า
ใช่
เอ ดับเบิลยู นะคะ ปริมาณน้ำอิสระในอาหารนะคะ
ใช่
ที่มีผลกับการทำให้อาหารเราอาจจะเก็บได้น้อยลง
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็มีการทดสอบกันอยู่ แล้วส่วนของการทดสอบทางประสาทสัมผัส
ก็พวกเราก็ช่วยกันชิมด้วยแล้วก็
ใช่
แล้วก็รับฟังจากคนอื่นด้วยครับ
หาใช่
ก็ผลตอบรับก็คือดีครับ
ใช่
รสชาติดีถูกใจปากครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
สุดท้ายออกมาเนี่ย รสชาติที่เราทำออกมาเป็นกระเจี๊ยบเขียวผงโรยข้าวนี่เป็นรสชาติอะไรคะ เป็น original แล้ว
ตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นรสชาติ original อยู่ค่ะเพราะเพราะเราไม่ได้แบบว่าปรุงแต่งอะไรมากมายเราแค่เพิ่มมีเพิ่มงาเพื่อความหอมแล้วก็
แต่งใช่
เพิ่มเกลือครับเพิ่มพริกนิด
มี เกลือนิดหน่อย
อ่
หน่อย
อะไร
า โดยในสูตรวันนี้ไหนๆพอเราพูดถึงมาแล้ว จากความรู้ที่เราทำมาแล้วก็ได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ คราวนี้เรามาพูดถึงสูตร สูตรในการผลิตกันบ้าง อยากให้เด็กๆบอกขั้นตอนในการทำ
อา
อ่า
แล้วก็สูตรของการผลิต
ขั้นตอนแรกนะครับก็คือนำกระเจี๊ยบเขียวนะครับมาล้างหรือว่าแล้วก็แช่น้ำเกลือประมาณ สิบห้า นาทีครับ แล้วก็เอามาหั่น หั่นขั้วออกก่อนครับ แล้วก็หั่นหนาประมาณ หนึ่งเซนติเมตรครับ นำมาแช่ในน้ำอุ่นครับ สิบห้า นาทีเหมือนกัน เพื่อนำสกัดเมือกออกมาครับ
อ่า
แต่เมือกตรงส่วนนี้ก็คือยังไม่ได้ทิ้งนะครับ ก็คือเอามาปั่นรวมกับเมือกครับ แล้วก็ใส่ผักหวาน
อ่า
ปั่นรวมให้เป็นเนื้อเดียวกันครับละเอียด
อืม
แล้วก็เสริม
เมือกเราไม่ได้ทิ้ง
ใช่ครับ เมือกไม่ได้ทิ้ง
ใช่
แต่ก็คือเดี๋ยวเราเอาไปผสมกับผักหวาน
ใช่ครับ
และเดี๋ยวเราเอามารวมกันอีกที
ปั่นรวมอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับก็คือทดแทนน้ำที่ต้องใส่ครับ
อ่าค่ะแล้วยังไงต่อนะคะ อ่า
แล้วก็วิธีต่อไปก็คือเราจะเสริมสารแซนแทนเข้าไปครับ
ใช่
อ่า
เพื่อความเหนียว
ก็คือเป็นแซนแทนกัม เพื่อให้ตัวของกระเจี๊ยบเขียวที่เป็นแผ่นเราเนี่ยเกาะกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
ไม่ร่วนจนเกินไปใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราจะเกลี่ยใส่ถุงพลาสติกที่รองถาดนะครับ
อ่า ค่ะ
หนาประมาณ หนึ่ง มิลครับ
อืม
แล้วก็นำเข้าตู้อบลมร้อนที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาครับ สี่ถึงหก ชั่วโมงครับ
อ่า ค่ะ ก็เป็นการอบแบบใช้
ลมร้อน
ลม
ลม
ครับ
ร้อนนะคะ
ร้อน
ก็อยู่ที่ สี่
สี่ถึงหกชั่วโมงครับ
ถึงหกชั่วโมง จากนั้นเนี่ยพอกระเจี๊ยบเขียวเราแห้งแล้ว เราทำยังไงต่อ
นำมาปั่นเครื่องสับละเอียดครับ เครื่องสับ สับผสมละเอียดอะครับ
ใช่
แล้วก็
แล้วก็นำมาปรุงรส
อ่
ตามตาม
ใช่
ามาปรุง
ที่ต้องการ
ผสมงา
รส
เลยค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ส่วนผสมในการปรุงรสบอกคุณผู้ฟังได้ไหมคะ เผื่อคุณผู้ฟัง รู้แล้วอยากจะลองไปทำเองดูที่บ้านว่ามีอะไรบ้าง
ก็มีแค่เกลืออะไรอย่างเงี้ย
มีเกลือครับ
องค์ประกอบมีเกลือ
มีเกลือ
มีงา
เกลือนี่ก็ใช้เป็นเกลือป่นผสมไอโอดีน
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
เกลือผสม
อ่า
ค่ะ
ไอโอดีน
ส่วนใครที่แบบอยากเพิ่มรสชาติจัดจ้านก็อาจจะเติมพริกเข้าไปได้
อ่าใส่พริก
หรือใครชอบหวานก็อาจเติมน้ำตาลนิดหน่อย
อ่า และในส่วนของสูตรเรามีเติมไหมคะ
อืมน้ำตาลนี่ไม่ได้เติมค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ใช่
อ่า แล้วเราก็จะมีองค์ประกอบอื่นๆอีกที่ให้
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
กลิ่นรสก็คือมี
ตะไคร้ครับ
ข่า
ตะไค
ตะไคร้
ตะไคร้ใช่
ร้
แล้วก็มี
พริกไทย
พริก
พริกไทย
มีงาขาวคั่วครับ
งาขาวคั่ว
ใช่ค่ะถึงว่าจะไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มมากขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกถึงความขมก็เด็กๆสามารถทานได้ค่ะ
อ่า อ่า ค่ะ แล้วเวลาพอเราได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องทำการบรรจุให้เป็นรูปร่างหน้าตาสวยงามแบบนี้
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
นะคะ
ครับ
ค่ะ
เราเลือกที่จะใช้บรรจุภัณฑ์อย่างไร เพื่อที่จะเก็บรักษา
ก็คือที่ สาเหตุที่เลือกใช้ถุงฟอยล์นะครับ ก็คือป้องกันการเกิด Oxidation นั่นเองครับ ก็คือเพื่อไม่ให้
ค่ะ
ก็คือตัวกระเจี๊ยบผงนะครับ ถ้ามันโดนสัมผัสอากาศข้างนอก ก็คือจะทำให้เกิดกลิ่นหืน
ค่ะ
ลักษณะ texture มันก็จะไม่กรอบเหมือนตอนที่เราทำเสร็จตั้งแต่แรกครับ
อ่า แล้วก็ในเรื่องของป้องกันความชื้น
ใช่ครับสีกลิ่นรสชาติให้คงอยู่ครับ
รวมถึงอ่าเนาะก็จะได้ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงไป ก็สามารถที่จะเก็บรักษาเอาไว้ได้นะคะ คราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวกระเจี๊ยบเขียวผงโรยข้าวของเราได้ออกมาแล้ว บอกคุณผู้ฟังถึงวิธีการนำเอาไปรับประทานหน่อย ว่า อยากให้รับประทานในรูปแบบไหน หรือว่าทานคู่กับอะไรเพื่อเพิ่มอรรถรสในการทานมากขึ้น ดีต่อใจ
ถ้าอยากแบบรับประทานง่าย ๆ ครับ คือ เราก็ซื้อข้าวเซเว่นได้เลยครับ ก็คือให้พนักงานเวฟเลย แล้วเราก็จะมีเป็นตัวกระเจี๊ยบผงโรยข้าว ก็ซองขนาดประมาณ สิบ เซนครับ
อ่าซึ่งซึ่งเราก็มีนำมา
ก็คือชั่ง
พอ
แสดงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
พอสำหรับหนึ่ง portion
ค่ะ ในส่วนของตัว กระเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
ใช่
นี้
อาจจะเพิ่มใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะตอกไข่ลงไปก็อร่อยเลยค่ะ
อ่
กิน
เพิ่มปู
า
กับไข่ต้ม
อัดก็ได้ครับไส้กรอกก็ได้
ใช่เพราะว่าเราลองกันแล้วเนาะ
ใช
อ่าค่ะ
ใช่
่
ซึ่งก็อันนี้ก็เป็น ผงโรยข้าวสำเร็จรูปนะคะ ที่เราทำมาจากกระเจี๊ยบเขียว
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีผักหวาน
ปลา
ผักหวาน
ป่า
ใช่
ซึ่งก็ มีรสชาตินะคะ ที่ถูกปาก เพราะว่าเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะคว้ารางวัลชนะเลิศนะคะ จากการประกวดในโครงการมา คราวนี้เนี่ย ในโครงการอยากให้พูดถึงตัวโครงการที่เด็กๆไปชนะมา ความเป็นมาเป็นไปของโครงการนี้เป็นอย่างไร
ครับ ก็คือทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะครับ ก็คือเล็งเห็นถึงความสำคัญในการใช้ประโยชน์จากพันธุกรรมพืชครับ นอกเหนือจากสมุนไพรนะครับ ก็คือทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะครับ ก็คือเรียนรู้ในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรให้มากที่สุดครับ ก็คือสร้างจิตสำนึกแก่ นักศึกษาในคณะนั่นเองครับ ให้นักศึกษาค้นคว้าวิจัย แล้วก็ในการเก็บข้อมูลเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ครับ โดยใช้แนวคิดที่มีความสร้างความคิดสร้างสรรค์ครับ ก็คือจากที่ไปศึกษาดูงานมานะครับ ก็คือทางสาขาวิชาเทคโนโลยีอาหารนะครับ หรือว่ากลุ่มของพวกเรานะครับ ก็คือสรุปกันก็คือออกมาเป็น Product ก็คือกระเจี๊ยบเขียวผงโรยข้าวครับ ที่นำเสนอถ่ายทอด ผลงานแล้วก็สร้างคลังความรู้ทางด้านคหกรรมศาสตร์ครับ แล้วก็เล็งเห็นตระหนักถึงคุณค่าสนับสนุนการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติที่มีอยู่ที่ของประเทศไทยครับ
อา ค่ะ แล้วก็ รางวัลที่เราได้มาชื่อรางวัลอะไรนะคะ
รางวัลการบูรณาการและการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อใช้ประโยชน์จากพันธุกรรมพืชเอ่อสู่งานคหกรรมศาสตร์ค่ะในโครงการตามรอยพระราชดำริเพื่ออนุรักษ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อใช้ประโยชน์จากพันธุกรรมพืชค่ะ
ก็จริงๆแล้วงานนี้ก็สำหรับคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะ ก็มีการส่งเข้าร่วมประกวดกันทุกสาขาวิชาของคณะนะคะ ซึ่งปีนี้รางวัลชนะเลิศก็ตกเป็นของสาขาเทคโนโลยีอาหารของพวกเรานะคะ โดยมีน้องๆนะคะ ที่เป็นนักศึกษาเป็นทีมนะคะ ทำงานกันเป็นทีมเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำไปต่อยอด เพื่อที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ในเชิงพาณิชย์ หรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นต้นแบบให้เกษตรกรผู้ปลูกกระเจี๊ยบเขียวนะคะ หรือจะเป็นในกลุ่มของผักหวานป่า หรือจะเป็นต้นแบบให้ผลิตภัณฑ์ เอ่อ ที่เป็นวัตถุดิบธรรมชาตินะคะ อื่นๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้ พัฒนาในอนาคตต่อไปได้ ในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอ ขอบคุณเด็กๆมากๆนะคะ ที่มาร่วมรายการนะคะ แม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบี เพื่อที่จะพูดคุยกันถึงผลิตภัณฑ์กระเจี๊ยบเขียวผงโรยข้าว แล้วก็ ในโอกาสหน้านะคะ ถ้ามีโครงการดีๆนะคะ หรือมีในเรื่องราวของผลิตภัณฑ์อาหารที่มีความน่าสนใจ ก็จะนำมาฝากคุณผู้ฟังอีกในรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบี สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการผ่านทาง YouTube และก็ Facebook RMUTP Live เรียนที่ไหนก็เรียนได้ เรียนที่ราชมงคลพระนครมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้เราคงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ